ดีใจโอ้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 เบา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  เออ ผมขึ้นรถใส่ตา อุ้ย งัดงัดทั้งงัดคุณนะ เอาเอา เอา ตาครับผมซอยปะครับตาครับตาตาตาไปแล้ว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 โอ้ยเลยจะไปตามตาจะไปกินเขาน้ำไก่บ่อยู่นี่ครับ เอาแล้วมาดู ช้างมิ่งได้ของเล่นใหม่เอ้ย เป็นยังไงล้มออกไปแล้วเอา เอา ยังรักกันดีนะครับยังรักกันดีกับน้อง สีฟ้านะครับเอาเอาพูดน่ะ เฮ้ย ยังรักกันดีครับเฮ้ยอะ พูดน่ะอู้อู้โวยวายประท้วงประท้วงเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เน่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  โอ้ ตกบ้านเนียงเนาะบัดนี้สร้างนี่พูดน่ะพูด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  พูดไปแล้วโอ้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 ดีใจดีใจโอ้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 เบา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  เออ ผมขึ้นรถใส่ตาผมจะขึ้นรถใส่ เฮ้ย ไป ไปจ้าบุญโอ้โหดีใจมากวิ่งมารับตาครับไปถอยถอยถอยเออเอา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  เอา เอา ไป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 เอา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  เอา เอาเอาตามตามเสาเสาโอ้ยเบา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 วิ่งโอ้ย ดีใจแห้งโอ้ยผมซอยป่ะครับโอ้ยซอยหยังบูนี่ ไป โอ้ย โอ้ยซอยหยังบูบัดนี้เอาเอา เอา เดี๋ยว ดูดูครับดูดูท่าทางไปอีกแล้วไปอีกแล้วตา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 มตามโอ้ยจังแม่นดีใจครับสิมันอยู่รถใสได้นี่เบิ่งส่งนี่ โอ้ ดีใจดีใจโอ้ดีใจแห้ง เห็นตามาดีใจครับโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ดูอาการดูอาการผมซอยปะครับผมซอยปะครับ
ไปไป
โอ้ยดีใจครับ พุ่นน่ะ เอ้ยไปจะตามมอไซค์ล้มมอไซค์แห่งพังอยู่ ฮ้อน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  ไปอยู่ซอยตาเออเออไป อยู่ซอยปะครับอยู่ซอยปะครับ โอ้ยพุ่นน่ะไปอีกแล้วสิเล่นหยาได้ป่ะนี่เอาเอาเอาแม่ไปอยู่หรือไปกวนตาเนี่ยมิ่งมิ่ง ไปกวนตามากกว่าได้นี่ เอ้ตาถึงแล้วครับ กินน้ำวะครับผมเอาน้ำให้ครับตา เอ้ยพุ่นน่ะยืนนิ่ง เออมีช่วยผมช่วยถือว่าครับตาครับ อยากช่วยครับอยากช่วยอยากช่วยดูดู เฮ้ยอย่าไปจับระวังมิ่ง อยากช่วยตาครับ ผมซอยถือปะครับ ซอยถือบ่ได้หรอกพังแท้เครื่องนี่ นั่นนั่นนั่น นั่น นั่น เอาจ้าเอ้ย ไป ไปแล้ว ผมซอยบ่ครับตา ผมซอยบ่ครับโอ้ ยางตามตูดตาต้อยต้อยเลยบัดนี้ดีใจแห้งเห็นตามา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเอาไป เขาเรียกสอดสางคือคัก ตามาแล้วผมก็ดีใจครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แน่แน่ ไปอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอามอไซค์จะล้มมิ่ง เฮ้ย พูดนะ โอ้เสียงลมแบบบอกเลยวะ แบบจอย พูน เสียงหยังพ่อเพิ่นมา เล่นไปแล้ว ชอช้างคึกคักคือเรียกแน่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 ไม่เจ้ามาจับบอกแน่นี่เฮ้ย นั่นโอ้ยหนอ พังเบิดแล้วล่ะของกันได้ สร้างพังจริงๆพูด นั่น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  มอไซค์จะล้มเฮ้ยจะขี่มอไซค์ไปตลาดบ่ ร้านค้า บ่ขี่ดอกบ่ขี่ดอก เจ้าช้างอ้วน นั่นนั่นเอาอีกแล้วโอ้ยอุ้ย โอ้ย เฮีย หุ่น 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 ตกมันแล้วเอาแล้วเด้อเอาแล้วเด้อ อือหือ คึกมากครับ
ฉันก็ดึงไป
เพื่อน
ไปโรงเรียน
คึกมากคึกมาก เอาเอากัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว เฮ้ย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  ตูดใหญ่ใหญ่นะครับ ช้างน้อย เฮ้ย เอา โอ้ยขี่แตกแล้วขี่แตกอีกม้าสีฟ้านะครับ ไปแล้วตาถามผมเนี่ยครับถามผมเนี่ย โอ้ยผมสีซ้อนท้ายครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณ ไปแล้วไปเรียนห้องเรียนแล้วคุณนะ เอานั่ง เออ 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 งัดงัดทั้งงัดคุณนะ เอาเอา เอา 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 โอ้พังเดียของเรียนพี่ขิงนี่ โอ้ แย่งของเรียนเสย นั่นนั่นเอาล้ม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 ค่อยๆเบาเบาเบาไปอีกแล้วไปทางพุ่นไง คือแข้งตัวนี้สร้างหน่อยตัวนี้ คือแข้งคือแข้งแน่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  เอ้ย โอ้นั่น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  เอาอีกแล้วดื้ออีกแล้ว ดื้ออีกแล้ว เอ้ยดื้อคักดื้อคักสร้างอ้วนนี่ เอ้ย คุณน่ะ เอานั่ง นั่ง ทั้งนั่งทั้งนอนนะครับ รอรถผมกับเรียนไปเรียนมากับ อยากได้ของเล่นใหม่ๆเนี่ยครับพ่อของเล่นใหม่ๆผมบ่มีบ่ครับ มือน่ะ อยากได้ของเล่นใหม่ๆเด้นี่ มือน่ะ คักคัก คุณแม่เอิ้นแล้ว มิ่งแม่เอิ้นแล้ว คุณแม่เรียกเข้าบ้านแล้วครับผม ยังไม่ได้ยินอีกเดี๋ยวโดนบิดหูนะ คุณแม่บอก เว้อมาแล้วพุ่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงไผมาเสียงไผมา เสียงไผมา เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูมิ่งกลัวครับแอบแอบแล้วแอบแอบแล้ว แอบแอบแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มิ่งมาป่วนเก้าอี้เก้าอี้เจ็บโอ้ย เอาเอาตาครับผมซอยปะครับตาครับตาตาตาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเลยจะไปตามตาจะไปกินข้าวน้ำไก่บ่อยู่นี่ฮะมิ่ง โอ้ ขอผมกินน้ำนะครับผมนึกว่าจะนุ่มเม็ดเลยนี่ ไปมาผู้ใดมาแล้วอุ้ย พี่เลือบมาแล้วพี่เลือบมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระวังไก่ไก่ต้มแท้ต้มแท้ โอ้พี่เลือบมาดูมิ่งดูมิ่งดูมิ่ง ไปเลย หันหลังใส่ปั๊บนาน พวนนะ
หันดากให้เขา
หันดากเนาะโอ้ยดูป้าสูสีแล้วกับพี่เลือบแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้บ่เฮ็ดบังเศร้า
ไปตามพี่เลือบอาลาดอาลาเลยจับหูพร้อมปื๊ด ครับผมเดี๋ยวผมตามไปครับพี่เลือบ พุ่นที่มาขอกินเขาน้ำตาแล้ววันนี้เขาให้ไก่ ไก่ก็สิบ่ได้กินดอก มึงส่งเหรอ <laughs> ไก่บ่ได้กินดอกโอ้ มาบี้ไก่กินเขามิ่ง ผมเนี่ยตาผมจังหน่อยเนี่ย เฮ้ย ไก่บ่กล้ามากินเลยวะย่านมาพี่มาพี่ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับลากันแล้วครับผมสวัสดีครับ